เล่าโปรเจกต์ให้ฟังหน่อยครับ
เล่าโปรเจกต์ให้ฟังหน่อย
อืม
ผม
ครับ
ก็คือนะครับรายการของเรานะครับมีชื่อรายการว่าทางการไปไหนเอาไว้
ทำไมอะ
แล้วครับรายการของเรามีชื่อว่า One Night Witch You นะครับผมนะครับซึ่งจะเป็นการที่เราเอาบอร์ดเกมนะครับเกมหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกมแม่มดเนี่ยนำมานำเสนอรูปแบบใหม่ก็คือเราจะใช้ตัวละครเป็นอุ๊ยขอโทษจัง ตัวละครเป็นคนจริง ๆ ครับ มาอยู่บ้านกันหนึ่งคืน แล้วก็เล่นกันแบบจริง ๆ แบบเรียวๆเลยต่อหน้า
ครับโดยที่ในเกมนี้นะครับจะมีผู้เข้าแข่งขันที่เป็นดาราเนี่ยทั้งหมด7คน หนึ่งในนั้นจะมีแม่มดเพียงคนเดียวครับโดยที่เราจะถูกแม่มดฆ่าตอนที่เราอยู่เพียงลำพัง
สอง
กับ
สอง
คนสอง
แม่มด 2 ต่อ
คน
ต่อสอง
ครับผม
2โดยที่เกมนี้นะครับ คนอาจจะมองว่าอ่ะอย่างนี้แม่มดก็ชนะอย่างเดียวสิ จริงๆไม่เกี่ยวครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยเราจะมีการ์ดฆ่าแม่มด
อืม
ซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็เราต้องทำเขาเรียกกิจกรรม
mini
มินิ
เป็น
challenge
เกม mini challenge
มินิเกม mini challenge ใช่
ครับผม
หาเบาะแสของข้อมูลการ์ดใบนี้ให้ได้
ครับ
ซึ่งถ้าใครเจอก่อน อีกฝั่งเนี่ยชิบหายแน่นอน
ซึ่งแม่มดเนี่ยก็สามารถเจอได้ด้วย ถ้าแม่มดเจอเนี่ยคนก็ไม่สามารถฆ่าได้ก็คือ confirm เลยว่าแม่มดชนะแน่นอนในตานั้น
ครับผม
แต่เอาจริงๆนะถ้าเราอยู่พ้นรอดหนึ่งคืนนี้ไปได้นะครับฝั่งประชาชนจะเป็นฝ่ายชนะทันที
ใช่ แล้วก็ผู้ที่ชนะนะครับผมก็จะมีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 50,000 บาทในตอนสุดท้าย
แต่ น้อยสุดก็คือ0
ย้ำนะ
บาทใช่ไหม
ใช่แต่น้อยสุดคือ0 บาทนะครับไม่ได้แบบว่าเอ้ยมาเล่นเกมนี้ได้แน่
ครับผม
อ้าวย้ำจังเลย0 บาทนะ
ๆครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสไม่ได้เหมือนกันเกมนี้เพราะว่า
ครับ
เขาคิดมาดีแล้วครับคนคิดเกมนี้
เขาคิดให้เขาไม่ต้องจ่าย
ใช่ฮะ
<laughs> อยู่วะเนี่ย
เหมือนพวกมึงแค้นเรื่องเงินกัน
ไม่ <laughs> ครับผม
ค่ะ
ซึ่งแล้วก็คงถามว่าแล้วถ้าไปในรูปแบบของเกมมันจะได้ความสนุกสนานแบบไหนครับคุณแซมมี่เชิญครับ
โอ้โห
ถามแทนพี่ๆเขา
ถามเอเหรอ
ทำแทนเลย
ถามแทนพี่ๆเขา
ครับผม
มาร์คว่าไง
อ๋อโยนให้ผมเลย
ติดนิสัยพิธีกรว่ะผมว่า
เอาไป
ครับผม
ยังไงนะถ้าไปในรูปแบบเกมจะสนุกสนานยังไง
สมมุติว่าเนี่ยเกมเนี่ย
ความสนุกของรายการเนี้ยมีจุดเด่นมีตรงไหนที่
เหมือนถ้าเราเล่นบอร์ดเกมปกติอ่ะมันก็คือได้นั่งเล่นระดมใช้สมองอย่างเดียวใช่ไหมแต่เนี้ย
อืม ครับ
มันแบบลงไปเป็นหมากในเกมของจริงอ่ะอันเนี้ยคือมันค่อนข้างใช้หลายๆหลายๆด้านเลยไหวพริบทุกๆด้านเลยจริงๆเพราะว่า
อืม
ใช่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำสายตาอันเนี้ยมันต้อง
อืม
ใช้แบบจริงๆอะค่ะ
หลายคนอาจจะเคยเล่นบอร์ดเกมมาใช่ไหมมันจะเหนื่อยแค่เวลาใช้ความคิดใช้อย่างเงี้ยแต่พอเราคิดแล้วต้อง action ออกมาด้วย
อืม
ต้องขยับร่างกายตามที่คิดด้วย หรือว่าแบบว่าในสถานการณ์จริงคือเราอาจจะจับแม่มดกันแค่แบบว่าเอ้ยเป็นแม่มดหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยเราต้องเดินตามมาเลยเพราะว่าแบบเป็นเป้าวะเป็นเป้าวะหนีก็หนีกันจริงๆเนี่ยคือความสนุกที่จะเกิดขึ้นจากรายการที่มันเป็นเรียลลิตี้ตรงเนี้ยครับ
ครับ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยมันวัดเรื่องของ acting ได้เลยนะว่าแบบใครเรียนมากใครเรียนน้อยอ่ะผมรู้สึกได้เลยนะเพราะจริงๆบางทีมันจะมีความแบบโป๊แตก
ใช่ หรือใครโกหก
ใช่ครับ
ใครโกหกสายต
เก่ง อะไรอย่างงี้
จับพิรุธยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
า ถูก ซึ่งมาร์คตอนนั้นที่เป็นไงบ้าง
อย่างไปเทปแรกมา น้องมาร์คไปจับฉลากมาไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าสายตามีพิรุธมากทุกคนคิดไปแล้วว่ามาร์คเป็นแม่มดแน่นอน
มาร์คเป็น
ใช่ครับแต่ว่า
ใช่
แต่ที่จริงไม่รู้เป็นหรือเปล่าเนาะ
อยากรู้ว่าเป็นหรือเปล่าต้องไปดูไปติดตามดู
เราเป็นปะเนี่ย
เออ
ไม่ถึงเป็นแม่มดเหรอ
แม่มดค่ะ
ครับผม
รู้สึ โอ้รู้สึกดีค่ะ ไม่ต้องรับค่าตัวก็ได้ค่ะ happy ค่ะ
เฮ้ ย วันนั้นยังบอกขออยู่เลยเอา
เราเล่นนะไม่เอา ก็มีบ้างค่ะมีอุปสรรคนิดหน่อยตรงบางทีมีให้เปลี่ยนชุดเนาะพี่ตอนนั้นเปลี่ยนชุดก็คือ
อืมคือด้วยความที่เราอยู่เป็น
เขาจะให้
one night จริงๆมันจะมีช่วงที่เราต้องเปลี่ยนชุดนอน
ใช่ครับ ได้
ใช่
ไปนอนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจริงๆเราไม่ควรที่จะแยกไปเปลี่ยนคนเดียวเพราะว่าอาจจะโดนแม่มดฆ่าได้อย่างเงี้ยเลยแบบ
อ๋อ
อ่ะต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่มแต่คราวนี้มันไม่ได้จริงๆก็เลยเหมือนแบบ
แต่แม่มดคงไม่มาฆ่ามึงตอนมึงเปลี่ยนชุด
ไม่แน่ค่ะมาดักรอหน้าห้องน้ำเปิดไปตายได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือน โอเคเราก็เลยเข้าไปเปลี่ยนกับเขาไม่ใช่พี่แยก
อ่า ใช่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 หนู
อ๋อ
เออหนูก็เลยแบบอ่ะขอแป๊บหนึ่งขอเวลานอกอะไรอย่างเงี้ย
แยกออกไป
ครับผม
ก็คือมันจะเกม
ใช่ใช่
คือเกมเนี้ยมันจะมีความแบบว่าใช้ในรูปแบบของความเรียลลิตี้เนาะดังนั้นเรื่องของมุมกล้องต่างๆ เรื่องของจังหวะของการจะปรากฏตัวว่าเป็นแม่มดเนี่ยมันก็จะมี ลูกเล่นและภาพที่แสดงออกมาให้เห็นแบบอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ดูกัน
อืม ใช่
ครับ
ซึ่งผมเชื่อนะว่าสมมติถ้ารายการได้ออกไปแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแน่นอนแล้วแบบอาจจะเห็นภาพมากขึ้นว่ารายการมันดำเนินเป็นยังไง
จะพูดอะไรวะ ไม่รู้พูดอะไร
อืม
ใช่ครับ
ไม่เกินกลางปีนี้แน่นอนครับผมเดี๋ยวสำหรับเวลาแล้วก็ช่องทางเนี่ยเดี๋ยวติดตามอีกทีทางเฟซแฟนเพจนะฮะ
เนี่ย
Ultimate 2 Official ได้เลย
ใช่ครับ
ครับผม อืม
อ่ะ มาก่อนก็ได้ครับ
รวมๆเลย
ครับผมก็ฝากรายการ One Night Witch You ด้วยนะครับก็จากที่พวกเราเล่ากันไปว่าเป็นบอร์ดเกมเนี่ยพอเอามาทำเป็นแบบว่าใช้คนจริงๆแล้วสนุกแน่นอนครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
ค่ะก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะมาดูว่าพวกเราจะได้เงินรางวัลไปไหม และใครโกหกเก่งที่สุดค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมครับผมนะแล้วก็ฝากรายการ One Night With You เหมือนกันครับเราจะได้เห็นนะคน นักแสดงที่ท่านชื่นชอบกันทุกคนในมุมมองที่แบบว่าแปลกใหม่ในการที่เขามาอยู่ในเรียลลิตี้อยู่ในบ้านจริงๆอ่ะเฮ้ยจะเป็นยังไงในเวลาที่เขาต้องมาอยู่กับเพื่อนเขาในบ้านในตอนจะนอนตอนจะอะไรเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่อยากให้ดูในรายการด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับผมก็ฝากดูด้วยนะครับ ใครจะดูก็ดูครับ ผมไม่ดูเอ้ยหยอก ใครจะดูก็ต้องดูนะครับ ผมบอกเลยว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่สะท้อนอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่าง
อืม
นะฮะว่ามิตรภาพที่แท้จริงบางทีอาจจะไม่มีกับเพื่อนคุณก็ได้ นะฮะคนที่รู้จักกันมานาน ยิ่งหลอกกันได้เนียนเข้าไปอีก
ครับ
คนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเลยอุ้ยอาจจะร้ายที่สุดก็ได้ดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับ One Night With You ครับติดตามได้ช่องทางไหนนะต้นน้ำ
Facebook นะครับผมแฟนเพจเลยUltimate 2 Official ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ